สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม ดร.อภิศักดิ์จุลยาครับเป็น CEO แล้วก็ Founder ของ Nipa Cloud นะครับ ก่อนอื่น วันนี้ผมก็อยากจะขอบคุณทาง GIGABYTE นะครับที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามา มีสัมมนาวันนี้ที่จะจอยกันที่จะเล่าสู่กันฟังเรื่องของเทคโนโลยี ที่เป็นลักษณะของ Open Source นะครับ ผมเองก็มีความยินดีนะครับว่าเราได้มีการร่วมงานกับทาง GIGABYTE แล้วก็ทาง AMD ด้วยนะครับเพราะว่า Enterprise Public Cloud ชุดใหม่นี้เราก็จะเป็น AMD ทั้งหมดด้วยนะครับ โอเคครับอย่างนั้นผมขออนุญาต share screen นิดนึงนะครับ โอเคครับ วันนี้ฮะผมอยากจะมา พูดถึงเรื่องของ Open Source Technology ที่เกี่ยวโยงกับ Infrastructure Cloud นะครับเป็นหลัก แล้วก็ แนวคิดที่มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแล้วทางนิพาเองได้เข้าไป tap in ในเรื่องของเทคโนโลยีด้านนี้ ได้อย่างไรบ้างและนำมาใช้กับเรื่องของ Enterprise Public Cloud ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นอนาคตของมันจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยวันนี้เราอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะครับ Agenda ก็ คร่าวๆนะครับเราอยากจะพูดถึงประวัตินิดนึงว่า Open Source ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็น OpenStack หรือ Ceph หรือ Tungsten Fabric เนี่ยเรามาใช้มันยังไง แล้วคนที่ดูแลนะครับดูแลเรื่องของ Open Source จริงๆเนี่ย Open Source ส่วนใหญ่ก็จะมีคนที่ดูแลกันอย่างเช่นเราทราบดีว่าถ้าเป็นพวกตระกูล Linux ก็เป็น Linux Foundation นะครับทีนี้ตระกูลที่เป็นเรื่องของ Cloud เนี่ย Infrastructure เนี่ย จริงๆก็เป็นใครเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีนะครับแล้วก็จุดมุ่งหมายของ ทาง คนที่เข้ามาดูแลตรงนี้เขามีจุดมุ่งหมายอะไรบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่เรานำมาใช้ใน Enterprise Public Cloud เป็นยังไงแล้วก็ฟีเจอร์อะไรที่เราจะไปสู้กับระดับ Global Cloud ได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่างบางท่านเองอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจโมเดลของ Cloud Computing จริงๆ Cloud Computing Model เนี่ยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยมันก็คือผมกำลังจะ build ภาพให้เห็นว่ามันก็เริ่มจากการที่เราเป็น legacy สมัยเดิมนะครับ legacy ที่แบบเราต้องมีเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งแล้วเราก็ต้องลงแอปลง OS นะครับแล้วก็ดึงมันเข้ามาใช้ต่อผ่านอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับของ Infrastructure ประเภทหนึ่งแต่ตอนนี้ Infrastructure ประเภทแบบเดียวกันเนี่ยนะฮะเราสามารถใช้ ลักษณะของ Hypervisor มาเป็นลักษณะของการแชร์ resource ได้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็น infrastructure as a service เมื่อแชร์ resource ได้มันก็สามารถสร้าง service ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ เราจะไม่ได้โฟกัส วันนี้เราจะโฟกัสแค่ IaaS แต่จริงๆแล้วตัวที่ 2 ที่ขึ้นมาอีก level นึงคือ platform as a service ก็คือว่าสมมติว่าเรามี อะไรบางอย่างเป็น specific purpose ของมันหรือจุดประสงค์หลักๆของมันเนี่ยเราสามารถที่สร้างเป็นแพลตฟอร์มเพื่อให้คนเข้ามาใช้และ tap in เข้ามาใช้ resource ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นเรื่องของ software as a service เนี่ยจริงๆ หลายๆท่านก็ใช้อยู่ในปัจจุบันแต่อาจจะไม่ได้รู้ว่ามันอยู่บนคลาวด์หรือว่ามันเป็น software as a service นะครับ ส่วนใหญ่แอปพลิเคชันที่เราเห็นอยู่ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอปแต่ละตัวหรือ อะไรก็ตามที่เราใช้ผ่านโน้ตบุ๊ก ที่เป็นซอฟต์แวร์เองอย่างยกตัวอย่างเช่นอีเมลพวกนี้ก็ถือว่าเป็น software as a service เหมือนกันนะครับพวกนี้ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งงั้นวันนี้เราจะโฟกัสเรื่องของ IaaS ครับผมแค่ขอ intro นิดนึงแค่นี้งั้นก่อนไป สู่ที่เป็น Open Source เนี่ยลองดูเทคโนโลยีของ Public Cloud นิดนึงนะครับว่า ผู้ให้บริการที่เป็น Cloud Service Provider เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น AWS ซึ่งเป็นเจ้าตลาดอยู่ในปัจจุบันหรือ Azure หรือ Google Cloud Platform นะครับมี Market Share กันก็ พอสมควรอยู่ AWS ก็อย่างว่าฮะมาตั้งแต่แรก ๆ ก็มี Market Share สูง ตามมาด้วย Azure แล้วก็ Google Cloud นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองหลักๆเนี่ยผู้นำตลาดสามอันนี้ที่เราจะเข้าไป compete กับเขาได้อย่างไรบ้าง โดยการใช้ Open Source นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยจริงธุรกิจหรือแพลตฟอร์มที่ในประเทศไทยเนี่ยเขาใช้ Cloud Computing กันอย่างไรบ้างนะครับ หลักๆก็ที่ผมเกริ่นไปตอนต้นว่ามันก็เริ่มจากการมีเซิร์ฟเวอร์การมี storage นะครับแต่ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟเวอร์และ storage เนี่ยมันสามารถที่จะทำก็เรียกว่า resource pooling ก็คือการแชร์กันได้นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ทำให้เกิดการใช้ลักษณะของ compute ที่เป็นรูปแบบของ cloud ซึ่งเอาไปใช้ในแง่ของ mobile นะครับหรือในแง่ของแอปพลิเคชันอื่น ๆ หรือเอามาเก็บเป็น Database นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะขี่อยู่บน Infrastructure ที่ว่าที่จะเป็นทั้ง Public Cloud Private Cloud หรือ ใช้ร่วมกันระหว่าง Public กับ Private เราก็เรียกว่า Hybrid Cloud นะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ ถ้าเรามองทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ ทุกองค์กรเนี่ย ต้องหันมาใช้ตรงนี้ ต้องมี IT ต้องมาทำด้านนี้ เพราะฉะนั้น คลาวด์ที่จะเข้ามาตอบโจทย์เขาได้เนี่ยนะครับ ถ้าควรจะต้องเป็นคลาวด์ที่อยู่ในประเทศไทย แล้วถ้าเกิดสมมติเราสามารถทำได้โดยคนไทยเองขึ้นมาเนี่ย เราก็จะ benefit กัน เป็นส่วนใหญ่ ที่จะทำให้คลาวด์มันโตได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นก้าวสำคัญของคลาวด์ไทยในวันนี้เนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับคือตัว Open Source Open Source เนี่ย หลายๆท่านก็อาจจะมองว่ามัน มันเป็นอะไรที่ คนไม่ค่อยเข้าไปใช้กันเพราะมันเป็นของฟรีนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ infrastructure cloud เทคโนโลยีตัวนี้เป็น number one open source ที่มีคนใช้เยอะมากนะครับ หลักๆก็คือตัว OpenStack นะครับ ส่วน storage เราใช้ Ceph Storage และตัวที่เป็น open source ตัวสุดท้ายที่เราเริ่ม implement ล่าสุด แล้วก็ทำ R&D มาสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับคือตัวที่เป็น network เราเรียก Tungsten Fabric Network นะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้คือตัว open source คนที่ เข้ามาดูแลนะครับของ OpenStack เนี่ย ของ Open Source ตัวนี้ก็คือ แต่ก่อนเคยชื่อว่า OpenStack Foundation ณ ปัจจุบันนะครับ เรียกว่า Open Infra Foundation นะครับ ก่อนที่ผมจะไปข้ามไปถึงตรง Foundation ตรงนั้น ผมมีสไลด์นี้อยากโชว์ให้ดูนิดนึง คือจริงๆแล้ว OpenStack เองเนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนกับ OS ตัวหนึ่งที่คุมนะครับทั้ง Compute ทั้ง Storage ทั้ง Network แล้วมันก็คุมทั้ง Data Center มันเป็นเหมือนกับ OS ของ Data Center ซึ่ง Data Center เนี่ยถ้าเรามีอยู่หลาย location มันก็จะทำให้ ทุกอันเนี่ยมองเห็นเป็นพื้นเดียวกันได้ อันนี้คือข้อดีของที่ OpenStack เนี่ย provide ให้นะครับ ตลาดของ OpenStack นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย ในแง่ของตลาด Public Cloud Statista ได้ทำสถิติมานะครับ มีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลาดรวมในปี 2021 ปีนี้นะครับ มีอยู่ที่ 1,737 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อันนี้คือ revenue จาก Public Cloud Market ที่ใช้ OpenStack เป็นหลัก ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น OpenStack Global Market Revenue ก็คือทั้ง private และ Public เนี่ยรวมกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการเติบโตเช่นเดียวกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มูลค่าล่าสุดก็อยู่ที่ 6,730 ล้าน นั่นก็คือหมายความว่า มีตลาดที่เป็น private cloud นะครับ ค่อนข้างสูง เพราะว่าถ้า public cloud นี่มีอยู่พันกว่าล้าน อันนี้มี 6,000 กว่าล้าน นั่นแสดงว่าที่เหลือต้องเป็น private cloud ทั้งหมด ซึ่งตลาด private cloud ที่ใช้ open source ถือว่าเยอะมากนะครับ ใหญ่กว่าหลายเท่าครับ โอเคฮะกลับมาตรงนี้นิดนึงที่ผมพูดถึงตอนเริ่มต้นว่าคนที่ดูแล open source OpenStack เนี่ย ก็คือ Open Infrastructure Foundation นะครับ ส่วน Ceph Storage เนี่ยจริงๆ ตอนนี้ยังเป็น Linux Foundation ที่ดูแลอยู่นะครับ ส่วน Tungsten Fabric เองก็ อยู่ในการดูแลของ Open Infra เช่นเดียวกันนะครับ มันต้องเชื่อมกับตัว OpenStack นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมอยากจะพูดถึง เพราะว่าการที่จะมี Foundation ดูแลเนี่ยมันจะทำให้ Open Source ได้เติบโตอย่างมีทิศทางที่ดีแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น และมีความแข็งแกร่งนะครับ ไม่เหมือน Open Source ในอดีต นะครับ เราเคยได้สัมผัสกับทาง Open Infrastructure มาบ้างแล้วเมื่อปี 2019 นะฮะเราไปจัดงาน OpenStack Infrastructure เขาจัดงาน Summit ที่เซี่ยงไฮ้อันนี้ก่อนโควิดเข้าพอดี แล้วก็เราก็ได้ไป present paper ที่เรียกว่า Build to Scale from Zero to Success นะครับ เมื่อ the first Thailand OpenStack Public Cloud ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเราก็ได้รับความสนใจพอสมควรเลยนะครับที่งานที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็มีการเปิดบูธของนิปาเพื่อโปรโมท NIPA Cloud ด้วยในงานนั้นนะครับ ถ้าเกิดตอนนี้เราเข้าไปในหน้าแรกของ OpenStack Foundation เนี่ยนะหรือ Open Infra Foundation สิ่งที่เขาโพสต์เริ่มต้นเลยก็คือ เขารู้สึกดีใจมากที่ Microsoft ได้มาเป็นสมาชิกของ Platinum Member ซึ่งเป็นสมาชิกสูงสุดของ Open Infra เอง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เราก็ตั้งข้อสังเกตว่าปกติโดยทั่วไปแล้ว Microsoft เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง license มาโดยตลอด แต่อยู่ดีๆ วันดีคืนดีอยากที่จะมาสนับสนุน Open Source ขึ้นมา อันนี้เราก็ต้องมาลองนั่งรอดูว่าทิศทางของ Microsoft เนี่ย ทำไมถึงเข้ามาสนับสนุน Open Source นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แต่อย่างไรก็ตาม ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ Microsoft เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนของ Open Infrastructure Foundation ในกลุ่มเดียวกันที่เป็น Platinum Member เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก 10 รายนะครับ ซึ่งหลักๆนี่ก็จะเห็นมีทั้ง Ant Group ของ Alibaba แล้วก็ AT&T Ericsson Facebook Red Hat นะครับ Wind River อันนี้ก็เป็นกลุ่มของ Platinum Member ส่วนของนิพาเองเนี่ย เราก็ได้รับเชิญจากทาง Open Infra นะครับให้มาเป็น Gold Member นะครับ Gold Member นี่ก็เป็นเลเวลที่รองลงมา เพื่อจุดประสงค์ที่ซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีนะครับว่าจุดประสงค์เป็นอะไร แต่ว่าตอนนี้เราเป็นสมาชิกของทาง Open Infrastructure Foundation แล้วก็ สิ่งที่ เรา ได้มองว่าประโยชน์ของมันเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือว่าเราอันนี้คือ Member สมาชิกนะครับที่อยู่ใน Gold Member ก็มีอยู่ประมาณ 19 รายนะครับ ดังๆก็อย่างเช่นพวก Cisco Intel NEC ทั้งหลาย VMware นะครับพวกนี้ก็อยู่ใน OpenStack Gold Member ทั้งหมดนะครับ จุดประสงค์หลักที่ทาง Open Infra อยากให้เรามาจอยเพราะว่าเขาอยากจะโปรโมทให้ NIPA Cloud เองเนี่ยนะครับ ไปสู้กับระดับที่เป็น AWS Microsoft และ Google ให้ได้นะครับ อันนี้คือจุดมุ่งหมายของการที่จะเข้าไป เป็นสมาชิกเพื่อโปรโมทให้เกิด awareness ว่าโอเค NIPA Cloud ได้ใช้ OpenStack ในการ ให้บริการ Public Cloud นะครับ อันนี้คือจุดประสงค์แรกที่ทาง Open Infrastructure มองเห็น การที่เราจะไปสู้กับระดับบนได้เนี่ย หนึ่งข้อดีที่เราสามารถสู้กับ Hyperscale หรือ Global Cloud ได้เนี่ยเราก็ต้อง มองถึงจุดแข็ง ซึ่งอาจจะมีในเรื่องของ local support ตัวเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับ เรามี latency ที่ต่ำกว่า เพราะว่าระบบของ cloud ของเราอยู่ในเมืองไทยทั้งหมดนะครับ เรามี free bandwidth ให้และราคาเราก็ไม่ได้แพงนะครับ คิดเป็นชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือ pay as you go ได้ อันนี้คือข้อดีที่จะไปสู้กับระดับ cloud นอกเหนือจากการที่เราใช้ open source ด้วยกันนะครับ ก็วันที่ 2 ที่ผมอยากจะพูดถึงอันนี้ก็ มีประโยชน์มากและเป็นจุดหนึ่งที่ผมก็อยากจะจอยกับทาง Open Infra ก็คือการสร้างคนครับ Community ของ Open Source เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการที่จะสร้างคนให้มี basic skill ในด้านของ Cloud เนี่ยมากขึ้น เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญของ Open Infra ก็คือ strengthen NIPA Community นะครับเพื่อทำให้เกิด การใช้งาน OpenStack ที่มากขึ้น แล้วก็ผมเองก็จะมีโอกาสที่ได้รับเชิญเข้าไปนั่งอยู่ในบอร์ด เพื่อที่จะเข้าไป represent ของคนในภูมิภาคนี้นะครับในการที่จะบอก direction ว่าจริงๆ OpenStack ควรจะต้องมีอะไรบ้าง เพื่อตอบโจทย์ของลูกค้าที่เราได้สัมผัสมาครับ หลักๆเราก็จะต้องทำเรื่อง community profile นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดงาน OpenStack Day ซึ่งเราเคยทำมาแล้วในอดีตนะครับ หรือการจัด community session เพื่อทำการ training อันนี้ก็อยู่ในแผนของ ทาง NIPA Cloud อยู่นะครับ โอเคครับ อีกประมาณเกือบ 10 นาทีที่เหลือเนี่ยนะครับ ผมอยากจะพูดถึง NIPA Cloud Infrastructure Product ที่ NIPA ใช้ Open Source เนี่ยนะครับมาทำเป็นบริการที่จะเพื่อเซิร์ฟของ Cloud Infrastructure ของคนไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของ private cloud เราตั้งชื่อว่าเมขลา private cloud นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน และมีลูกค้าอยู่หลายราย ส่วน Enterprise Public Cloud ก็เป็น Product ใหม่ แต่ของเดิมณปัจจุบันเราก็มี Public Cloud นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง แล้วก็ Edge Cloud เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะต้องตามมา เพราะว่าเราได้รับเงินสนับสนุนนะครับจากทางกสทช นะครับในการที่จะสร้าง Edge Cloud อย่างน้อย 5 แห่งทั่วประเทศ ในการที่จะทำให้เราเอา Cloud เนี่ยเข้าไปใกล้ user ให้มากที่สุด เพราะมีหลายแอปพลิเคชันที่จะต้องใช้ Edge Cloud Computing นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือเรื่องของ Cloud Storage เราเรียกตั้งชื่อว่าสินสมุทร Cloud Storage นะครับ ก็เป็น สิ่งที่สำคัญสำหรับอนาคตแล้ว เพราะว่า ทุกอย่างต้องเก็บบนต้องหาที่เก็บหมด เพราะเราต้องการเก็บ Data ทุกอย่างที่ขวางหน้าเอาไว้ แล้วก็เราสามารถที่จะมาทำประโยชน์จากมัน อย่างเช่นว่ามาดูว่าเทรนด์เป็นยังไง เราต้อง มี Data ก่อนนะครับ มี Data Pipeline เข้ามา เราถึงจะสามารถ ทำ ในเรื่องของ AI Machine Learning Analytics ทั้งหลายได้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดหลักสำคัญคือต้องมี Cloud Storage เพราะฉะนั้นการใช้ Open Source มาเนี่ยจะประหยัดเงินได้มโหฬารแล้วก็สามารถที่จะใช้กับ เซิร์ฟเวอร์หรือฮาร์ดแวร์ที่เป็นแบบไม่ต้องแพงมากเป็น commodity hardware เนี่ยได้ด้วยนะครับ ตัว Cloud ที่เราให้บริการอยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ จริงๆ private cloud เรามีลูกค้าตัวอย่างเช่น 3BB ธนาคารกรุงไทย AIS นะครับที่เราเคยทำให้มาแล้ว ส่วน Public Cloud เนี่ยก็จะมีข้างล่างเนี่ยของเยอะแยะมากมายนะครับ มีลูกค้าที่ใช้อยู่ แล้วก็จริงๆ เรามีลูกค้าอีกมากกว่า 30 ประเทศนะครับ ที่ลงทะเบียนเข้ามาใช้งานโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะครับ ก็มีอีก 30 ประเทศที่ใช้ Cloud Platform เราณปัจจุบันนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยเราเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ปี 2017 ที่เราเปิดให้บริการมา มีคนลงทะเบียนเข้ามาใช้งานเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 6,000 คนถึงปีนี้นะครับ โอเคครับ เข้าโหมดสุดท้ายคือตัวที่เป็นเรื่องของ Enterprise Public Cloud ของเราเนี่ย เรามีอะไรบ้าง จุดประสงค์การที่เราต้อง launch Enterprise Public Cloud ตัวใหม่เนี่ยเพราะเราต้องการอัปเกรด System Backbone ของเรานะครับ จาก 10 กิกเนี่ยให้เพิ่มไปเป็น 100 กิก เพื่อจะได้รองรับ ปริมาณของการใช้งานได้ที่มากขึ้น เรา response กับความต้องการของลูกค้าที่มีความต้องการฟีเจอร์ต่างๆ มากมายนะครับ วงเก่าเนี่ยรองรับไม่ได้ เราก็เลยทำวงใหม่นี้ขึ้นมาเพื่อรองรับ ลูกค้าที่ต้องการ ฟีเจอร์ต่างๆ ที่ advanced มากขึ้นนะครับ เรามีการทำ user experience ตัวใหม่ที่เราทำเนี่ยเราก็จะมีใช้ UX UI เพิ่มเติมเพื่อทำให้การใช้งานเนี่ยรู้สึกว่ามีความสะดวกมากขึ้นนะครับ user interface ก็ใหม่หมด แล้ว core เดิมฟังก์ชันเดิมที่เราเคยทำอยู่ เราก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับ เพื่อที่ต้องการเซิร์ฟลูกค้าในโหมดของ Enterprise ด้วยครับ โดยเราใช้ standard ที่มีมาตรฐานที่สูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่อยู่ในหลักๆนะครับใน Enterprise Public Cloud ตัวใหม่ก็คือฮาร์ดแวร์ใหม่หมด ฟีเจอร์ที่ใหม่ขึ้น แล้วก็ user experience ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ หลักๆก็มีอยู่ประมาณ 3 ตัวนี้ ซึ่งผมจะพูดให้ฟังแต่ละตัวครับ ก็คืออย่างเช่นฮาร์ดแวร์เนี่ยเราใช้ AMD EPYC Second Gen นะฮะวันนี้อาจจะได้ฟัง Third Gen แต่ว่าเราใช้ Second Gen แล้วเราก็ใช้ GIGABYTE Server ทั้งหมดนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ของคลัสเตอร์ของเราตัวนี้ ส่วน Network เราก็ใช้ Juniper Network แล้วก็ลงตัว Tungsten Fabric ซึ่งเป็น Open Source ที่มี backbone อย่างที่ผมเรียนตอนต้นไปนะครับ ว่าเราทั้งหมดเราเป็น backbone 100 กิกแล้ว แล้วก็ storage ก็เป็น NVMe storage ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือซอฟต์แวร์ที่ฮาร์ดแวร์ที่ใหม่ ส่วนฟีเจอร์นะครับ ตอนนี้เราก็จะมีฟีเจอร์ที่เราสามารถให้บริการที่เป็น dedicate core ได้ ก็คือ CPU core เนี่ยไม่ต้องแชร์กับใคร ให้เป็น dedicate ได้ทั้งหมด เช่นเดียวกับของพวก global cloud provider ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็เรามีเรื่องของ multi project support นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยมีหลายโปรเจกต์ที่จะต้องทำเรื่องของ IT เราสามารถทำให้เขาเห็นภาพรวมในจุดเดียวกันได้ แล้วก็ instant การ launch instant เดี๋ยวนี้ก็ทำได้ง่ายขึ้นแล้วใหม่ขึ้น แล้วมีข้อมูลมากขึ้นในหน้าเดียวกันครับเรื่อง image เช่นเดียวกันเราสามารถที่จะอัปโหลด image ขึ้นมาเองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฟีเจอร์ใหม่ ๆ ที่จะทำให้คนใช้งานรู้สึกว่าเออมันน่าใช้มากขึ้น อันนี้ก็เป็น Nipa Cloud Platform ตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไป ดูรายละเอียดส่วนอื่นของ Nipa Cloud Platform เนี่ยผมเรียนอย่างนี้ฮะ เราพูดถึง Open Source นะครับ ไม่ว่าจะเป็น OpenStack Ceph หรือ Tungsten Fabric เนี่ย จริงๆ พวกนี้คือ Open Source ที่เอามาใช้ เราเอามา optimize มันสามารถทำให้ติดตั้งใช้งานได้ แต่ถึงว่าจริงๆ เนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากให้ user เข้ามาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรา มองเล็งเห็นและคิดว่ามีความจำเป็นมากคือการเขียนซอฟต์แวร์ ที่เข้าไปเชื่อมกับ API ของ OpenStack เราก็เลยเรียกตัวนี้ว่า Nipa Cloud Platform นะครับ Nipa Cloud Platform เนี่ยก็เป็นซอฟต์แวร์ที่เขียนขึ้นมาเพื่อทำให้ แต่ละท่านสามารถเข้ามาใช้งานได้อย่างง่ายๆ รูปแบบตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญหนึ่ง ถ้าไม่มี NCP หรือ Nipa Cloud Platform ตัวนี้ การใช้งานก็จะค่อนข้างยุ่งยากและก็ลำบาก แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่กลุ่มที่เป็น beginner เนี่ยก็สามารถเข้ามาใช้งานได้เพราะฉะนั้น ความสำคัญของ NCP จึงมีความสำคัญในระดับที่ ค่อนข้างสูงสำหรับ Public Cloud นะครับ อันนี้เป็น Multi Project Support ก็จะเห็นได้ว่าทุกโปรเจกต์เนี่ยสามารถมองเห็นได้ในหน้าเดียวกันนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถดูได้ว่าโปรเจกต์ไหนนี่มีรายละเอียดได้บ้าง ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ อันนี้ก็เป็น Instant New Design ถ้าเกิดใครเคยใช้ตัวเดิมก็จะเห็นว่าตัวเดิมเนี่ยอาจจะดู simple ไปหน่อย แต่ตัวใหม่นี้จะมีข้อมูลเยอะขึ้น แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ มากขึ้น Image ที่ มากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น New Design ด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของการทำ Monitoring นะครับ เราสามารถทำ Monitoring ได้ เวลาเราใช้ VM ตัวไหนยังไง CPU ใช้เป็นยังไงเท่าไหร่นะใช้เยอะไหมก็จะเห็นได้ชัดขึ้น ข้อมูลดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ Enhanced Image ที่ผมพูดถึงก็คือสามารถ สร้าง Image ขึ้นมาเอง แล้วก็อัปโหลดขึ้นมาใช้งานเองได้บน VM ของคุณเองนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่จะตอบโจทย์ของความต้องการของลูกค้า ที่ดีขึ้นนะครับ เรื่องของ Enhanced Experience เนี่ยจริงๆเรา โฟกัสมากเลย เราก็มี ทีมงานที่เป็นทั้ง UX UI เนี่ยนะครับ เพื่อมาสร้างให้เกิด customer centric design ให้มีประสบการณ์ที่ดีในการใช้งาน usability ที่ดี user interface ที่ดีนะครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือเราไม่ได้หยุดยั้งอยู่ตรงนี้ เราก็ยังทำการวิจัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะทำให้เกิด รูปแบบของการใช้งานที่ง่ายและก็สะดวกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมว่า Cloud เนี่ย Cloud เทคโนโลยีเนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้าง complicate นะครับ แล้วก็ยุ่งยากเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสสำหรับองค์กรต่างๆ เข้ามา tap in computing power ตรงนี้ได้สะดวกมากขึ้นครับ Standard ที่ผมอยากจะพูดถึงนิดนึงก็คือว่าเรามี standard ที่ใช้ในการทำ Enterprise Public Cloud ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ 27001 เกี่ยวเรื่อง Information Security หรือ 20,000 เป็นเรื่องของ Information Technology เกี่ยวเรื่อง Service Management แล้วก็ 29110 เป็นเรื่องของการที่จะเอามา process ในการ implement เรื่องของการเขียนซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ ส่วน Standard เรื่อง Security เนี่ยก็มีเรื่อง Data Protection เรามีการทำ encryption หรือแม้กระทั่ง Network ACL ซึ่งมีความสำคัญมากที่เราสามารถจะแยกแยะ ในการที่จะ ระบุ การ access เข้ามาของแต่ละคนหรือแต่ละหน่วยงานหรือแต่โปรเจกต์เราสามารถแยกแยะได้ ซึ่งก็จะเมื่อเราสามารถแยกแยะได้นั่นคือหมายความว่าความ security ก็จะเพิ่มขึ้น reliability ก็ไม่ต้องพูดถึงเรามี 24/7 support อยู่แล้วโดย local team ของเรา แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์อย่างที่เรียนนะครับว่าเราใช้ของ GIGABYTE เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ทั้งหมด เพราะฉะนั้น performance ก็มี ที่สูงแล้วก็มี reliability ที่ดีครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Nipa Enterprise Public Cloud ที่ณปัจจุบันเนี่ย อันนี้คือแผนของเราก็คือว่าเรา มี site อยู่ที่บางรัก แล้ว site ที่นนท์แล้วก็เดี๋ยวเราคงจะเพิ่ม site ที่ 3 ก็เป็นที่ศรีราชานะครับ อันนี้คือทั้งไม่ว่าจะเป็น site ไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแบบผืนเดียวกันทั้งหมดนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะอยู่ site ไหน หรือแม้กระทั่งที่อีกหน่อยเนี่ยถ้าเราเชื่อมกับไปทาง Edge Cloud ก็จะเป็นเรื่องทางการเชื่อมต่อผ่านทาง MPLS หรือ SD-WAN หรือแม้กระทั่งณปัจจุบันเราสามารถทำ VPN ไปหา global cloud ได้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจริงๆ อนาคตของการทำ cloud มันไม่ใช่เป็น single cloud นะมันควรจะเป็น multi cloud policy ทุกท่านควรจะต้อง มีการกระจายความเสี่ยงจาก cloud หนึ่งไปสู่อีก cloud หนึ่งนะครับ เพื่อทำให้ เกิด ไม่เกิดการคอขวดในจุดหนึ่งหรือถ้าเกิดจุดหนึ่งมีปัญหาก็อีกจุดหนึ่งก็ยังสามารถรับลงได้นี่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องตระหนักไว้เรื่องการทำ multi cloud นะครับ NIPA Cloud Site ของเราก็ณปัจจุบันก็อย่างที่เรียนนะครับมีที่กรุงเทพกับนนทบุรีแล้วก็ site ต่างๆที่กำลังจะตามมาก็มีทั้งที่ชลบุรีนะครับส่วน site สีม่วงนี่จะเป็น Edge Cloud ที่เราต้องทำให้ เสร็จเรียบร้อยเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราได้สัญญากับทางกสทช.ไว้ว่าเราจะต้องติดตั้ง Edge Cloud ให้ครบเพื่อรองรับ 5G และ IoT ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะทำเรื่องการเราจะทำการ soft launch นะครับตัว Enterprise Public Cloud เนี่ยภายในเดือน หน้านี้ครับพฤศจิกาเพราะฉะนั้น step ต่อไปของเราก็คือเป็น Product Roadmap ของเรานะครับเราจะมีการทำ Load Balance Two Factor Authent Load Balance มี Object Storage Auto Scaling นะครับ DNS as a Service ACL Policy นะครับ เรื่องของการทำ Payment Credit Card Billing นะ Project Dashboard ด้วยอันนี้ก็อยู่ใน Pipeline ทั้งหมดที่เราจะทำเพิ่มขึ้นมานะครับจริงๆเราก็เริ่มทำกันแล้วนะครับไม่ได้ว่าเราอยู่เฉยๆเพียงแต่ว่าโปรเจกต์เนี่ยมันจะหลุดออกมาทีละหนึ่งทีละสองโปรเจกต์นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ก็ผมใช้เวลาเกินไปนิดนึง ครับคุณสตีครับผมเรียบร้อยแล้ว